ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็สิมา ทำคลิปของเซียนบางบอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอดีเซียนบางบอนก็ติดธุระเนาะค่ะ บ่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์ได้เนาะค่ะแอดก็เลยเอามาลงคลิปฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะจะเป็นตัวใดนั่นก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะของเซียนบางบอนเนาะค่ะวันที่16เนาะค่ะพี่น้อง16มิยอนะคะพี่น้อง65เนาะค่ะพี่น้อง เซียน บางบอนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเซียนบางบอนเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็รุดเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเซียนก็บอกว่ามันรุดเนาะค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะก็รับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าเซียนบางบอนให้ตัวใดมาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเซียนบางบอนนะคะวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งบนเนาะค่ะพี่น้องวิ่งบน วิ่งบน เซียนบางบอนก็ให้มา9นะคะพี่น้อง9กับ2นะคะพี่น้อง เป็นเลข3ตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลข3ตัวเนาะค่ะพี่น้องก็มี ที่เซียนบางบอนให้มาเนาะค่ะพี่น้อง9 6 0เนาะค่ะ9 6 2เนาะค่ะ9 2 0เนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ จะวินก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวินเป็น2ตัวแอดก็จะจับคู่ให้เนาะค่ะเป็น60เนาะค่ะ62เนาะค่ะพี่น้อง20อย่างนี้เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องก็วินเอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็ วินเอาอยู่ในนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวิ่งกับสายแล่นสายจวดกับยาพาดเด้อค่ะวิ่ง9กับ2เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นเนาะค่ะก็จะเป็น92เนาะค่ะพี่น้องที่จับอันนี้ให้เนาะค่ะแล้วก็96เนาะค่ะ96เนาะค่ะที่เป็น2ตัวนะคะ ก็เป็นตามกระหางเดียวค่ะละเนาะค่ะพี่น้องแต่เพียงแต่กลับไปเนาะค่ะพี่น้องกลับไปกลับมาเอาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะกลับไปกลับมาเนาะค่ะ ค่ะวิ่งล่างเนาะค่ะส่วนล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะ วิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่าง วิ่งล่าง2เด้อพี่น้องค่ะ2เนาะค่ะที่เซียนบางบอนได้จับคู่มาให้เนาะค่ะพี่น้องก็คือ28เนาะค่ะพี่น้อง28แล้วก็29ค่ะ ที่เซียนบางบอนได้ให้เนาะค่ะพี่น้องเซียนบางบอนก็ให้เป็น3ตัวเนาะค่ะพี่น้องแต่แอดก็มาจับเป็น2ตัวให้พี่น้องก็คือ60 62 20 92 96นะคะพี่น้อง ค่ะหรือพี่น้องจิ มีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาจับใส่เอาก็ได้เนาะค่ะ จะมักตัวใดก็ จับใส่วินเอาอยู่ในนี่แหละค่ะเนาะ ค่ะวินเอาเลย เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะทวนให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะว่าเซียนบางบอนให้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะวันที่16มิถุนายนเนาะค่ะพี่น้อง2565เนาะค่ะเซียนบางบอนเนาะค่ะพี่น้อง ให้มาเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะ9กับ2เนาะค่ะ ที่ ให้มาเป็นเลข3ตัวเนาะค่ะก็คือ960 962เนาะค่ะ920เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เซียนบางบอนให้มานี้ค่ะก็เป็นเลข3หางเนาะค่ะพี่น้อง3ตัวใน3หางแต่แอดมาจับ ตัดคู่ให้ตัด2ตัวให้เนาะค่ะก็คือ60 62เนาะค่ะแล้วก็20เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มา92นะคะแล้วก็96นะคะพี่น้อง ค่ะ ส่วนเลขล่างเนาะค่ะที่เซียนบางบอนให้เนาะค่ะเลขล่างเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งล่าง2นะคะพี่น้องค่ะวิ่งล่าง2นะคะจับคู่นะคะก็มี28 29เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะของเซียนบางบอนเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วก็รุดแหละค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะที่ว่า นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักกระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะพี่น้องคนบอกอยู่ภาคอีสานคนหมุนอยู่บางกอกเนาะค่ะพี่น้องก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ มักตัวใดก็วินเอานี่แหละค่ะอยู่ในนี่เนาะค่ะงวดนี้ก็อาจสิบ่พลาดของเซียนบางบอนนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ เซียนบางบอนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเซียนบางบอนก็ติดธุระเนาะค่ะตอนแรกแอดก็จะโทรสัมภาษณ์เนาะค่ะพอดีแอดก็มีงานถ่ายคลิป หลาย ที่เนาะค่ะพี่น้องก็พอดีเวลามันก็บ่ตรงกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท่านแอดว่างเนาะค่ะเซียนบางบอนเพิ่นก็ติดธุระเนาะค่ะก็เลยบ่ตรงกันก็เลยบ่สามารถที่จะสัมภาษณ์เอาเสียงเซียนบางบอนมาให้พี่น้องได้รับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องเด้ออาจสิเป็นโอกาสหน้าเนาะค่ะพี่น้องสิเป็นงวดหน้าเนาะค่ะแอดจะโทรสัมภาษณ์ให้พี่น้อง FC ได้ยินเสียงจากเซียนบางบอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้หรือรอบนี้แอดก็เอามาลงคลิปเนาะค่ะ ให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนเนาะค่ะรอบหน้าเนาะค่ะพี่น้องแอดจะโทรสัมภาษณ์ เสียงเซียนบางบอนเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ อย่าลืมเนาะค่ะกด ไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC บ่ว่าสิอยู่ไกลหรือไกลเนาะค่ะบ่ว่าฝนสิตกหรือแดดสิฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิหา มาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะก่อนพี่น้องจะลงทุนเนาะค่ะก็ใช้สติเนาะค่ะพี่น้องค่ะใช้สติดีๆวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะแอดก็แนะนำให้จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ กับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาที่ดังใจคิดเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ